โอเคสุราษฎร์ จำชื่อไว้ ถ้าเราเข้าสุราษฎร์ได้เราก็แชมป์แล้วอะจริงๆ
เค ทำไมเราดูแข็งแกร่งอย่างเลยพี่
สุราษฎร์มันอ่านถูกปะใช่ปะสุราษฎร์ธานีมันเคย RAJ เหมือนกันนะเว้ยจำได้
ฮัลโหลเงียบเถอะเนาะ
บ้านวัสุราวะพี่
เหรอ เพคาโดเพคาโดเพคาโด
ไม่จบ
ว่าแต่เราโดดไหนวะ
ใจ
อ๋อเพคาโดโอเค
ใจ พยายามจะเข้าใจว่าไม่ใช่คนพิเศษ กับเธอ
เดี๋ยวนะ
เลย
โอเค Discord กระตุกโอเค
พี่ทำไมร่มมันถูก เจาะกันจังพี่
ต้มไข่อะ
ร่มเราเนี่ยทั้งสองคนเลยพี่
อยากได้เอ็ดนะดูโอสักรอบหนึ่งในชีวิตอะ
ว่าอยากได้พี่
ไม่เคยได้เลย ขึ้นเต็มที่ก็แพทดูโอเนี่ย
พี่
แล้วก็ไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียด้วยนะเซิร์ฟยุโรปด้วยซ่า
ดู เล่นแค่ถึงไอ้นี่ก็ได้นะพี่ดูเห็นเขาขึ้นคอนกันเท่าไหร่4,000 4,300เอง
เพราะว่าแรงประมาณใดขึ้นไปน่าจะแข็งแกร่งอะดูโออะ
น่าจะสนุกอยู่อะ
เหรอ เนี่ยมันก็มีดีให้เก็บดูโอนะมันก็เก็บเกิดดีไปทางดีแล้วมันต่ำอย่างเงี้ยพาดีไปแบกอะไรให้ต่ำๆได้เล่นง่ายๆ ไม่ให้ตึง มีคนไหมกูเกาจมูกอยู่เราดูเองก็ได้ปึ๊บ
ผมยังไม่ได้ดู
ไม่มีอ่ะไม่เห็น กูไม่เห็นอะไรข้างล่างเลย แบบกูไม่โหลดโหลดแล้วโอเค
เดี๋ยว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 
ไม่เมื่อกี้ลอยพักหนึ่งกูไม่เห็นอะไรข้างล่างจริงๆกูเห็น stream ก็เห็นแบบไม่โหลดตอนนี้โหลดแล้ว อ๋อจะไป ใจเย็นนะเดี๋ยวกูลงบ้านข้างๆลงปุ๊บกูตายเนี่ยกูอยู่แค่เนี้ยกูอยู่แค่ตายไป3คนอยู่แค่เนี้ยกูก็ได้บวกแล้วอ่ะบวก50แล้วอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรติดใจใจเย็นมากเลยชอบ
โอเคกูตั้งออโต้ไว้อยู่นะ กูมีปืนพก พร้อม
โอเคมีพกสองกระบอก
มี M4 พร้อม
พี่ผมยังมีปืนพกอยู่
มันไม่มีคนเลย
เฮ้ย M4 อ่ะพร้อม
มันไม่มีคนเลย
ไม่มีพี่ไม่มีใครลงกับเราหรอกพี่
ไร้สาระ
พี่เชื่อผมสิ สวยพี่สวย
ไม่มีคนเลย
มันไม่มีหรอกพี่
ไร้สาระ
ใช่ใช่ ชิวๆพี่ผมฟาร์มชิวๆเลย
เออชิวๆชิว
ไม่มีคนลงกับเราไงพี่
มีแต่บอทเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ที่เธอเห็นแค่บอทมันเข้าตา
บอทที่อะไรเข้าตา
โจไม่ใช่ร้องไห้
ยังวนยังคงวนกลับมา อยู่ตรงที่เดิม
จะอยู่ตรงนี้ไม่มีความหมาย เลือกเทียมกริ่งโซนสาบควาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูร้องอะไรของกูแป๊บนึง
กูปล่อยอ่ะกู พี่มีความสุขผมก็ดีใจกูปล่อยเลย <laughs> ใช้จังหวะเนี้ย
ไอ้สัส
พี่มีความสุขผมก็ดีใจแล้ว พี่M4เกิดเลยพี่แถวเนี้ย
ได้กระสุนเขียวอะ
เนี่ยเห็นป่ะผมว่าใจเย็นไม่มี sniper ชัวร์ๆมันก็มีจริง
กูมีเวกเตอร์ไม่กลัวใครแล้ว ขอเพียงกูมีแม็กเทปเท่านั้นแหละ
ๆผมจะเข้าสนามมวยนะพี่
อยากมีแฟนแล้ว กูจะเข้าสนามทวย สนามลูกขอควย
ดีครับพี่
พอดี
เกมเนี้ยมันเป็นเกม ออฟไลน์พี่ทั้งหมดที่เราเจอมันคือ AI ทั้งนั้นแหละ
ไม่มีคนหรอกมีแต่บอทนะ
ใช่
มี NPC
ทั้งหมดที่เจอมันคือ AI พี่
AI อีไตอีไตโอ้โหอีชื่อเยอะโอ้โห
นะ
ไม่คิดจะเบรกกูซะหน่อยเหรอ
พี่มีความสุข ไม่ผมอยากเห็นพี่มีความสุขนะ พี่มีความสุขผมก็ดีใจ
มึงพูดจริงเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เรา ไม่พี่ไม่ไม่ผมรู้พี่คิดอะไรอยู่
มึงพูดจริงหรือเปล่า
ผมรู้พี่คิดอะไรอยู่แต่ว่าเราจะไม่พี่
เราจะไม่ไก่กันใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ก้าวไก่นะไม่ไก่กันนี่แหละเออ
อืม ได้เรื่อยๆพี่ตรงนี้ไม่มีคนหรอกไม่มีใครกล้ามาหาผมหรอก
ผมไม่มีแรงบอลเนี่ยขึ้นไปสัก silver ดิไม่ก็โกก็ได้เดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ถึงจะสนุกหน่อยอะ แรงแรกๆเนี้ยเดินเล่นยังทัน เนี่ยคาด้วยเล่นคาดีกว่า
คาเลตดอท
เดี๋ยวโชว์การเล่นเกม คาเรตใช่
เอ๊ะ แม็กแม็ก
ก็ใส่
แม็ก
M4 คูณ6ผมทำจริงๆนะผมไม่ได้
ตรง
ทำไมมันแปลกอ่ะ ผมเล่นบ่อยนะคาเอคาโฮโล M4 คูณ6
อืม
ทำไมทุกคนต้องมองว่ามันดูแปลก
โอ้ย red zone red zone กระจอกมาก ของกูของกู
ใช่
ของกูของกู ไหนวะ ไหนวะ โอ้อะไรวะแย่งพี่เฮีย ใส่ กูฆ่าไปไม่กี่ตัวเอง
หมวกสามสวยขอบคุณหมวกสามมาเสิร์ฟ เมื่อกี้นี่บินลงมาจากชั้นบนสุดเลยนะ
อยากได้สโคปใกล้จังเลยโอ้ได้คูณ2อ่ะเล่นได้แล้ว
ไหนต่อไป
อันนี้ยังไม่เข้าเลยคาสิโน เฮ้ยคูณ 6
จะเข้าคา
สวยเป็นได้แล้ว คาสิโนไม่ไปเหรอ เหลืออะไรปั๊มน้ำมันคาสิโนของที่ตึกแดงก็ขึ้นแล้วปั๊มเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวกูไปปั๊มน้ำมันก็ได้มึงไปคาสิโนไปเออจบ
เช็ค เคลียร์ให้ครบ
แล้วตรงนี้กูยังไม่ฟาร์มเลยบ้านตรงเนี้ยเฮ้ยฟาร์มบ้านตรงนี้ก่อนประตูไม่เปิดเดี๋ยวกูฟาร์มแล้ววะอ๋อยังไม่เปิดจริงด้วย
ก็ไปที่
เฮ้ยหมวก3สวย
กระสุนเขียว
ทำไมกระสุนเขียวมันเยอะจังวะปกติกระสุนเขียวเยอะๆต้นซันฮอกมันไม่ใช่ด่านนี้
หนังเยอะ
เนี่ยกู3ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
เราเล่นแรง รับ
เราเก่งเว้ย เป็น24ป่ะโหเอเคแม่ง
ที่มียังไงคากันเนี่ยกับเอเคเนี่ย
ได้แม็ก40สักอันยังไม่มีเลย
ไอ้คอมเพลน ไอ้หมวกสามเยอะจังวะ
กอด2กูอยู่ไหน
หมดแล้วพี่
ไอ้ขโมยรถมันไปวะ เออขวาสองก็ยังดี
แอร์กลับเรามาแล้วพี่
เหรอของเราพอใช่ปะ บินยังไงวะดูดิ โอ้โหบินทางนู้นเลยแล้ว drop ยังอ่ะยังปะ เฮ้ย
ไอพี่ไอ้มือไปเอามันก่อน
ไม่เอาไม่เอา ไอ้ drop ไม่เอาแล้ว
ไปเอามันก่อน
ไม่เอาไม่เอา
ยังไงพี่มาแล้ว ไอ้พี่
ยิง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 เออ
หมวกสาม
airdrop เราโอ้โห airdrop แม่งไปอยู่นู่นละ airdrop กูจำไม่ได้แล้วอะแต่จำพอทำทิศได้อยู่ เราก็เล่นตาหนึ่งขึ้น2 rank เว้ย
ต้องฆ่าขึ้นไหนนะพี่
ไหน airdrop วะไอสัตว์ไม่เห็นเลยไกลมากนะอันนั้น
ไปตอน ไปเลยโกโก้อินสเปโต
เห็นควัน airdrop ไหมไม่เห็นเลยวะแต่ว่าไกลมาก
ซ้ายมือ
ตายเหรอ
ซ้าย ร้อย
เฮ้ย airdrop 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 โอ้ยมีคนเอ้ยเจ้าของเครื่องบินฆ่าเย็ดเข้สกากูจำได้
เราต้องฆ่ามันพี่
ถ้าเราฆ่ามันเราก็แชมป์แล้วอะ
ใช่ใช่ มันคือบอสพี่ ขวามืออ๋อไม่ใช่เฮ้ย แตกหมดเลย
ก็มาดิครับ
เชี่ยคนละตัวเลยเหรอเราไม่แข่งกัน
เอ้ย AW ฮัลโหลมาเก็บมาเก็บศพนี้ศพนี้ AW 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 เก็บเลยเก็บเลย
จบนี้มีสอง ตัวแชมป์
คูณ6กูขอเอ้ยคูณ6มีแล้วไม่เอาไม่เอา
ทางไปยัง เอาแชมป์ยังพี่
แม็กซี่10 AR ไม่มีบ้างเหรอวะ
จบแล้วสองสี่กับพี่
คูณ8อยู่นี่ เฮ้ย40 AR มี คูณ8อยู่นี่นะอยู่ที่กูเดี๋ยวกูยกให้
พี่ผมเอาผมไปM4 เล่นคุณเอง
อ่ะคูณ8อยู่นี่ที่พื้นทิ้งให้ละ นี่ตรงนี้
พี่มีคุณสี่คุณ
กูมีคูณ6กูมีคูณ6มีคูณ6มีคูณ6
I got supplies.
เดี๋ยวไปสักเอ
เราขับอะไรมาวะอ๋อเมื่อกี้ปะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
สี่ ไม่ได้คาย N24 เอ็นผมเอ็นเอ็นเอ็นเอดับเบิล N24 สองบอก
ไม่กูก็จะกูถ้ากูลงรถก่อนแล้วเลือดกูเหลือ20อ่ะมันยิงกูไม่โดน
ผมอยู่บนรถเลยผมสเปรย์ไอ้ตัว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับกู เอ้าเป็นกูว่ากระบะดีกว่า ถึงมันจะช้าเหอะมึงปลอดภัย ไปไหนดีอ่ะอยากไปไหนมากดิ
เราไม่แข่งแข่งของพี่คนละตัวเลย
กลับพิคาโดดีกว่ากูเหงาว่ะ
ไปเราไปทางผม
เราเคลียร์ได้สวยพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวพิคาโดอยู่ไหนวะอ๋อตามถนนเส้นนี้ไปโอเค เจ้าของเครื่องบินอยู่ไหนวะต้องทำแบบวะ
มันยังไม่แตกไม่ใช่ของตรงนี้
ยังอยู่ เฮ้ยเครื่องบิน นี้เลยทิศนี้เลยกูรอมันตกก่อน
รอก่อน ของเรา
ตกไหมอะ ตกไหมอะเฮ้ยตกโอเค ใครมันสร้างถนนนี้วะ
มันตรงศพที่เราเคยดู
249ขอได้ปะขอนะขอนะ
พี่จะเล่นเหรอโอเคไป
บอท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 
ไปอีกแล้ว ได้บอทบอทก็ ผมเห็นเอ๊ะแล้ว
บอทบอทและสาระบอท
แตก
บอท
ก็มาดิครับบนเขาพี่
บอท
มันน็อก
บอท
คานไปไหนวะ
บอท
เพื่อนมันอยู่ไหน
พอเหอะมันบอทสงสารมันไปดีกว่า
พี่ผมจะขึ้นไปฆ่ามันผมจะเอามัน
เอาเลยเหรอ
พี่ดูมันยิงผมดิฮัลโหล
มันอยู่ไหนวะงั้นมึงขับดิ
บนเขา
มึงขับดิงั้นอะ
นี่ไงมาคานอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คานอยู่เจ็บ คือผมมายิงมันน็อกแล้วเว้ยมันกำลังคานอยู่ผมรอเพื่อนมาชุบอยู่
เฮ้ย
ไอ้พี่เดี๋ยวเดี๋ยว พี่มีอีก ตัวแล้วใช่ไหม ขอบคุณสำหรับหมายเทพสไน มันยังไม่แตกหรอพี่ ผมยังเห็นมันอยู่
ชื่อ ที่ในเกม
มันอยู่ตรงนี้พี่
จัง นี้
เพื่อนมันมาชุบแล้วพี่
บอทมันชุบกันได้เชื่อกู
เห็นปะ มันอยู่นี่กูยิงเลยเอ พี่ขึ้นไปเข้าเลยปะ
กูไม่ไหวละ มันหยามศักดิ์ศรีเราเว้ย
ขึ้นไปข้างบนพี่เห็นมันใช่ไหม
เห็น
ต้องรู้ ขึ้นไปซัก เดินไปพี่ เจ้าของบินปะวะ
พี่เล่นเกมอะไรกัน
พี่
ก็มาดิครับ
สวยพี่ของเครื่องบินปะ
ใช่ปะกูไม่ดูชื่อ
ไม่ดูชื่อไม่รู้เหมือนกัน มันมีอะไรบ้างวะมันเคาะไกลๆมันต้องมีสะโขบไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนส้นตีนมากตัวเนี้ย
มันถืออะไรพี่
โอ้มึงดูเองแล้วกันเออ มันคล้องอย่างนี้กับเราได้ไงวะมันหยามมันเกลียดเราอะ
มันใช้อะไรเคาะเราพี่
AKS มี M4 ตรงนี้เอาปะ M4 M4
เดี๋ยวผมถือ M4 อยู่แล้วพี่ AKS AKS กับ UMP
พูดชีวิต
มันอาจใช้ UMP เคาะก็ได้นะ
แม่ง
พี่คิดในแง่มันอาจใช้ UMP เอ้ยตรงนู้น
อะไรอะมีอะไร
ตรงนี้ ทางนี้
กำลังไปกัน
355กัน
airdrop เหรอกำลังไป
ยิงกันมันยิงกัน
กูไม่ดีที่อะไรเลยไปวิ่งตามอยู่
ตรงนี้มีรถ มีรถดอมนะพี่ขับตามผมมาเดี๋ยวผมวิ่งไปฆ่ามัน
บอท
น่าจะดูจากการเคาะที่รุนแรงขนาดนี้แล้ว สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบอท สันนิษฐานว่าอย่างนั้น ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยพี่ ยังไงพี่เห็นมันไหม
ก็มาดิครับ เฮ้ยบอท
ตรงนู้นอีกพี่ ตรงนู้นอีก
บอท
ตรงนั้นมีกล่องนี่ ผมว่าแถวนี้ต้องมีคนอีกพี่ผมคิดว่าอย่าง ที่ฆ่าฝั่งนู้นเป็นผมจะฆ่าฝั่งนี้ หรือไม่ผมก็มาโดนฆ่าฝั่งนี้พี่ ที่ผมว่ามันน่าจะยิงมาจากทางในบ้านนี้
ก็มาดิครับ หมดทำไรหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
โอ้โหกู reload อยู่กู
แตกหมดอันนี้หมดของแท้
reload อยู่โอ้โห ถ้าไม่ reload นะมึง
อืม อืม เข้ม it is a เข้ม พี่มีอีก เราต้องเข้าวงพี่ วงอยู่ที่ Pecado เราต้องกลับไปที่ไอเล Pecado พี่ พี่ขับรถมารับน้องด้วย
มากูมาแล้ว
พี่ พี่
อยู่นี่กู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 รอ
พี่มาที่ไหน กำลังวิ่งไปพี่
เราจะมายึดตึกใจเย็นให้ได้
ถ้าเราจะเย็นเราก็จะชนะพี่พี่เชื่อผม
airdrop เรา
พี่ กล่องไหม
เห็นแล้ว
ผมไม่ได้ เพิ่ม ของเรา ไม่เลยเหรอ พี่ขวา พี่ผมน็อก
อ้าวเจ้าของเครื่องบินตายเจ้าของบินตาย
พี่ผมไล่ตัวหนึ่งแต่ผมน็อกพี่ ผมเก่งไหม
เก่งมาก เจ้าของบินตายแล้วว่ะ
หมวกผมก็หายพี่แป๊บนึงผมขอชุดพรางนะ ชุดพราง
มาก่อนได้ไปก่อนได้ก่อน
พี่พี่จ๋า
ของกู พังอยู่ไหนวะ พังอยู่ไหนวะมีเหรอ อ้าว เอ๊ะ แล้วแต่
อะไรพี่
ไม่มีอะไร
พี่อะไรชุดพรางเหรอ
ไม่เอาไปก็ได้งอน
อะไรเนี่ยพี่
ตึกใจเย็นตึกใจเย็น
พี่จะ ไม่พี่ข้างบนมีกล่อง airdrop พี่กล่อง airdrop ข้างบนไหม
มีอีกแล้วเหรอโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไงควันแดงข้างบนอันนี้มันกล่องเก่า
ไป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  ไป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 
รถเราเปลี่ยนบ่อยนะพี่
มันจะเอาคันนั้นไม่ขับจริงเหรอ
พี่ควันนั้นเครื่องกำลังร้อนเลยนะพี่ดูควันจากเครื่องยนต์สิพี่ พี่สวยพี่ สวยพี่สวย
กูค้างกูค้าง ออกได้แล้ว
พี่ผมลงไม่ได้
ไม่มีคน
พี่ พี่ยิงอะไร
มีคน
มันไม่มี
ไม่มีก็เฮียแล้ว
ไอออกไปเลี้ยวซ้ายออกไปเลี้ยวซ้ายพี่
อ้าวแล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะ
อ้าวเวียดแล้วทีนี้ พี่ถ้าเกิดเราสองคนไปตายโง่ให้มันตัวเดียวนี่คือโคตรอายเลยนะพี่
เหรอ
ตัวสุดท้ายผมอยากได้อะพี่ผมได้ตัวสุดท้าย
กูอีกตัวเดียวกูก็นี่แล้ว18คิว
พี่กูเพิ่ง4 คิว
กูเพิ่ง4คิวเฉยเฮ้ยแล้วบักกี้เราจะเอาไงวะเนี่ย ลอยอย่างนั้นน่ะ
พี่ พี่จอดรถสวย
<laughs> แล้วเมื่อกี้จะเอาไงวะจอดอย่างนั้นวะ
เนี่ย
ไอ้ตัวอยู่ไหนวะ
กูก็ วิ่งหาพี่
กูแอบกูเนียนมาก กูเนียนมากๆขาวไหมขาวไหม
โอ้โห ความเนียนพี่
อ๋อกูช่วย
เพิ่มความเนียนเพิ่มความเนียน มึงต้องรู้แหละว่ากูอยู่ไหน ถ้ามึงไม่รู้มึงไม่ใช่คน เอา
พอใจยัง
อ่ะมึงต้องรู้แหละว่ากูอยู่ไหนอ่ะ
พอใจยังขนาดนี้
พี่ยิงอะไร
ยิงลมคมกิบ เฮ้ยกูแอบตรงนี้เนียนไหมกูแอบไปในรถนี้คันนี้ แอบ กูเนียนโจ้กูเนียนมากโจ้ เนียนมากๆกูเนียนไหม
หืม ไหนวะ ไอ้คนเหี้ยเลยพี่
แอบอยู่
นี่มันคือเหี้ยอะไรเดี๋ยวพี่
กูแอบอยู่
พี่ผมอยากฆ่ามันตัวสุดท้ายนั่นแหละ
อยู่ไหนอะ
ผมอยากฆ่าไอ้ตัวสุดท้ายนั่นเหลือเกินมันอยู่ในเมืองหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เห็น
อืม
อยู่ไหนอะกูยกให้มึงนะกูขอโทษที่ทำผิดไป
ข้างล่างเองพี่
อ๋อไม่ให้อภัยกูเหรอโอเค
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงก็ยอม
เสียอะไรไป สักพักมึงแตกโป๊ะแตก
ต้องรอวงนี้ว่ะพี่เราถึงจะล่าได้พี่ผมไม่เห็นมัน
มันบอทเชื่อกูมันบอท
แต่ผมว่ามันน่าจะเข้าวง พี่
มันบอทมันยังไม่สปอนโตขึ้นมามันบอทเลย
มันยังไม่สปอน
ไม่เอาไปไกลกูมากๆเอ้ย
พี่อะไรพี่เห็นละผมเห็นมาละพี่อยู่นั่นพี่อยู่นั่นไปนะผมจะเล่นกับมันเอง พี่ไม่ต้อง
ไหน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 
พี่ไม่ต้อง
โอ้อะไรวะ แย่ว่ะ
หายตู้ เผาถ้าเผาเป็นเด็ก
แย่ว่ะ
ชุดไอ้นี่ด้วยพี่ไอ้ชุดสีชมพูอ่ะไอ้ชุดนี้มันเป็นชุดหมูวะเขาเรียกชุดอะไรชุดหมูปะ
อ๋อ
อยากได้อยากได้ชุดเนี้ย
มึงแย่งคิวกูไปอ่ะที่จริงกูคน20เว้ยมึงคนเอาไปแค่2คิวที่จริงอ่ะ